ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยย้ำกันทุกครั้งนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่าผมดูอย่างจริงจังนะที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่าผมดูอย่างจริงจังแต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสประมาณนี้นะครับ ช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนดูเยอะแยะนะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ motto95 ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมแล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้ลงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงการที่ผมจะจัดหาวัตถุมงคลต่างๆมาตามวาระอันเหมาะสมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของการดูดวงนั้นผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบดูไพ่ยิปซีแบบเลือกกองไพ่นะครับแบบ Pick a card Pick a deck จะมีไพ่ให้เลือก3กองนะโดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะขอให้คุณผู้ชมทำใจให้สบายๆแล้วก็มีไพ่ให้เลือก3กองกองที่1สีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่2สีแดงหลวงพ่อรวยและกองที่3สีม่วงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรคุณกองที่1คุณได้ไพ่ The Fool โอ้โหชีวิต happy ลันลา ราชาถ้วย มีโอกาสเจอคนดี1ถ้วย ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาแต่ว่า10เหรียญ เดี๋ยวนะทำไมต้องมีแต่เดี๋ยวมาขยายความกันราชินีถ้วย โอเคเข้าใจแล้วคุณกองที่1นี่คือพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกองที่1ในเดือนหน้ามีแนวโน้มว่าคุณจะยังรักอิสระรักความเสรีภาพยังไม่อยาก ผูกมัดตัวเองกับใครถูกไหมครับตอนนี้เป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่แม้กระทั่งคุณที่มีแฟนแล้วถ้ามาดูเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากได้อิสระมากกว่านี้แฟนคุณอาจจะบังคับหรือเปล่าหรือว่าคุณอยากจะลันลามากกว่านี้หรือว่า เบื่อชีวิตคู่ตอนนี้นะแล้วแต่แต่ละท่านไม่สามารถตรงได้หมดนะครับแต่ The Fool เป็นตัวแทนของความลันลาความมีความสุขกับความอิสระอะไรแบบนี้ อย่าไปแปลตรงตัวว่าคนโง่นะ The Fool ความหมายดีนะ ราชาถ้วยถ้าคุณที่ไม่มีใครเนี่ยจะมีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจ แล้วก็ลักษณะนิสัยคล้ายๆคุณ ราชาถ้วยราชินีถ้วยความเป็นคู่กันชัดเจนแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นคู่รักนะไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคู่รักในทันทีแต่หน้าไพ่นี้บอกว่าคุณจะเจอคนที่มีลักษณะนิสัยคล้ายๆกับคุณ เพียงแต่ว่าคุณยังมีความสุขกับตัวเองเนี่ยสิครับคุณอาจจะยังไม่อยาก commitment ไม่อยากตกลงปลงใจกับใคร หรือบางคนอาจแย้งว่าเอ้ยหนูอยากมีคนรักหนูอยากมีแฟนแล้วก็มีไปเลยแต่บางท่านเนี่ยสิมัน The Fool กันหนึ่งถ้วยเนี่ยผมมองว่าต่อให้คุณเจอคนน่าสนใจขนาดไหนคุณก็ยังอยากอยู่อิสระ แล้วก็เนี่ยคุณยังมีความสุขกับตัวเองได้10เหรียญหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตก็ได้คือคุณไม่ได้ขาดอะไรต่อให้คุณมีความลำบากบ้างในบางเรื่องแต่เรื่องอื่นคุณก็ดีคุณชีวิตคุณไม่ได้แย่ทุกเรื่องคุณยังมีทางออกคุณยังมีทางรอดคุณยังมีทางไปคุณยังมีเขาเรียกความสะดวกสบายอยู่ในระดับที่พึงพอใจเอาดีๆนะ อย่าหวังอะไรเกินตัวเอาดีๆมองตัวเองดีๆว่าตอนนี้ชีวิตคุณก็ไม่ได้แย่ถูกไหมครับแล้วคุณก็ยังมีความสุขดีเพราะฉะนั้นโอเคคำแนะนำคือถ้าคุณเจอคนที่ถูกใจและมีนิสัยคล้ายๆคุณแต่คุณยังไม่อยากผูกมัดอะไรก็สามารถคบหาเป็นเพื่อนกันไปก่อนได้ดูใจกันไปก่อนได้เป็นคนคุยกันไปก่อนได้ยังไม่ต้องให้สถานะอะไรแบบนี้ได้ไม่ต้องรีบหรอก เพราะดูแล้วความรักความสัมพันธ์นี้ ในเดือนหน้านี้ กับไพ่กองนี้พลังงานนี้บอกได้เลยว่าดีทุกอย่างดีหมดชีวิตคุณก็ค่อนข้างดีมากน้อยแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านแต่ที่แน่ๆคือ keyword คือคุณรักความอิสระอยู่คุณยังไม่อยากผูกมัดนี่ประมาณนี้คุณกองที่1เพราะฉะนั้นเอาที่สบายใจนะครับไม่ว่าคุณจะมีใครหรือไม่ก็แล้วแต่ถ้าคุณยังรักความอิสระอยู่ขอให้คุณใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่ในขอบเขตของคุณถ้าไม่เดือดร้อนใครขอให้ทำตามใจตัวเองได้เลยนะครับเรื่องมีคู่ไม่ต้องไปรีบนะครับผมส่วนท่านที่มีคู่แล้วมาดูไพ่กองนี้หัวข้อนี้ก็ใช้ชีวิตไปตามปกตินะครับผมคู่ของคุณไม่ได้มีปัญหาครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้หัวข้อความรักความสัมพันธ์ในเดือนหน้าของคุณจะเป็นอย่างไรคุณได้ไพ่หูสี่ดาบ ไม่ต้องกลัวดาบครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นความเครียดความกังวลเอา6เหรียญคนกันเองดี Devil เสน่ห์ล้นเหลือ3ดาบไม่ต้องกลัวดาบเรื่องดวงเป็นเรื่องชั่วคราวไม่ดีตลอดไปไม่แย่ตลอดไป10ถ้วยนี่ไง ดีปลายทางสวยงาม คุณกองที่2ขอขยายความตามหน้าไพ่นะครับไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะนี่คือพลังงานรวมตอนนี้คุณเครียดอยู่ คุณมีแนวโน้มเครียดอยู่ แล้วดูเหมือนคุณจะเป็นคนมีแฟนด้วยใช่ไหมเนี่ย คุณมีแฟนแล้วหรือเปล่าหรืออย่างน้อยก็ต้องมีคนคบมีคนคุยอยู่นะ มีคนคบมีคนคุยอยู่หรือเล็งๆใครไว้ และมีแนวโน้มที่จะเป็นคนเก่าๆในชีวิตไม่ใช่แฟนเก่านะคนเก่าๆในชีวิตคือเพื่อนเก่าคนที่เคยรู้จักกันมาแล้วบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของญาติอะไรแบบนี้ได้เขาเรียกว่าคนที่เคยรู้จักกันมาแล้วจะไม่ใช่คนหน้าใหม่ๆที่แบบเพิ่งรู้จักอันนั้นไม่ใช่แนวโน้มไม่ใช่แนวโน้มเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมีเสน่ห์ เดือนหน้านี้คุณจะมีเสน่ห์ตัวคุณเองจะมีเสน่ห์ใครๆก็อยากเข้าหาถ้าคุณมีคู่แล้วมีคนคบมีคนคุยแล้วคู่ของคุณก็จะมีเสน่ห์เช่นกันนี่ไงเล่า มันเลยทำให้คุณเครียดผมว่าแล้วเชียว มันมีโอกาสที่เดือนหน้านี้ขออนุญาตพูดตรงๆตามหน้าไพ่นะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะอย่าเพิ่งจิตตกนะฟังไว้ก่อนฟังก่อนสามดาบนี้มาเตือนว่าหนึ่งนะ ระวังใจคุณจะไปเผลอชอบคนอื่น สมมติคุณมีแฟนแล้วคุณมีคู่แล้วระวังใจตัวเองจะไขว้เขวไปหลงใครชั่วคราวหรือกลับกัน แฟนคุณอาจจะมีคนอื่นอยากเข้ามาแทรกกลางอยากเข้ามาแย่งอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งหัวร้อนใจเย็นๆนี่เป็นแค่แนวโน้มและคำเตือนจากหน้าไพ่เพราะว่าเอาจริงๆแล้ว10ถ้วยยืนยันว่า ความรักของคุณจะมีความสุขถ้าคุณมีแฟนแล้วเขาจริงจังกับคุณขั้นอยากสร้างครอบครัวแต่ถ้าคุณยังไม่มีแฟนคุณเล็งๆใครไว้คุณมีโอกาสสมหวัง ระวังอย่าหูเบาเท่านั้นเองระวังบุคคลที่3 4 5มาแทรกระวังผู้ไม่หวังดี ดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวงรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนไม่ใช่ดูแล้วจิตตกนะดูแล้วต้องสบายใจมากขึ้นนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของผมนะ เลิกกังวลได้แล้วเลิกเครียดได้แล้ว คนที่คุณเล็งอยู่หรือคนที่คุณคบอยู่ดีไม่มีปัญหาตัวคุณเองมีเสน่ห์ตัวเขาก็มีเสน่ห์ ดูแลกันดีๆเป็นใช้ได้แล้วก็อย่าหูเบาหนักแน่นเขาว่าอย่างที่ผมบอก ระวังมือที่3 4 5เข้ามาแทรกถ้าคุณหนักแน่นก็ไม่มีใครมาแทรกได้และในที่สุดจะมีความสุขไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในสถานะอะไรถ้ามีคนรักอยู่แล้วคาดหวังได้ถึงการสร้างครอบครัวแต่ถ้ายังเพิ่งคบหาดูใจก็จะมีแนวโน้มดีนะอนาคตสดใส10ถ้วยยืนยันไม่ต้องกลัวคนอื่นมาแทรกครับผมขอแค่คุณหนักแน่นตามที่บอกนะครับความสุขรออยู่ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune โชคดี โชคดีมาแล้ว6ถ้วยคนกันเอง ราชาเหรียญ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์โอ้ The World เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว กองนี้ไม่ต้องดูเยอะไม่ต้องพูดกันมากทายง่ายมากเด็กถือดาบคุณเองอาจจะยังเอาแต่ใจเป็นสักหน่อยมาขยายความกันคุณกองที่2นี่คือพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะครับย้ำนะครับ แต่ผมอ่านตามหน้าไพ่กองนี้บอกได้เลยว่าเดือนหน้าเนี่ยเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในขาขึ้นช่วงจังหวะโชคดีไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรโสดมีคู่หรือมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วก็แล้วแต่ถ้าคุณมีคู่แล้วแต่งงานแล้วครอบครัวคุณจะมีความสุขความเจริญตามปกติไม่ต้องกังวลแต่ถ้าคุณยังไม่มีใครคุณเล็งๆใครไว้คุณมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคนเดิมๆในชีวิต ไม่ได้แปลว่าแฟนเก่านะอาจจะหมายถึงเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมคนที่เคยรู้จักกันแล้วเคยเห็นหน้าค่าตากันแล้วแต่อาจจะยังไม่เคยคุยกันแบบนี้นี่ ไม่ใช่คนใหม่แบบว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเข้ามาจีบแบบนั้นไม่ใช่ ถ้าอยู่ๆไม่เคยรู้จักกันเข้ามาจีบเข้ามาตีสนิทอันนั้นยังไม่ใช่ระวังให้ดี ให้สังเกตคนเก่าๆคนที่รู้จักกันแล้วแบบนี้มากกว่าแล้วมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมพอสมควรอย่างน้อยก็ฐานะเสมอคุณศีลเสมอกัน <laughs> อะไรแบบเนี้ย ราชาเหรียญตีความได้2อย่างเลยนะหลักๆ2อย่างคือ1เขาฐานะดีจะเข้ามาช่วยให้คุณฐานะดีขึ้นหรือ2เขาฐานะพอๆกับคุณนี่แหละแต่เมื่อคบกันแล้วจะพากันไปเจริญก้าวหน้านี่คือการตีความหมายไพ่หนึ่งใบตีได้หลายความหมาย ที่แน่ๆ The World มาไม่ต้องพูดกันมากเขาเป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว ในความสัมพันธ์นี้คุณคนโสดคุณจะเจอความรักที่สมหวังมีโอกาสเจอคนที่พัฒนาความสัมพันธ์ได้ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความรักของท่านจะไม่มีปัญหานะครับเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะความรักความสัมพันธ์ของท่านจะไม่มีปัญหาคนโสดเจอคนถูกใจคนมีคู่ก็มีความสุขดีเพียงแต่ตัวคุณอาจจะยังเป็นคนดื้อมีทิฐิไม่อยากเรียกว่าดื้อเลยเดี๋ยวหาว่าตำหนิกันผมไม่ได้ตำหนินะผมไม่ได้ว่านะอันนี้คืออ่านตามหน้าไพ่เหมือนคุณจะมีอะไรในใจเล็กๆมีความคิดในใจเป็นของตัวเองมีการยึดตัวเองเป็นหลักไว้ข้อสักหน่อยอะไรแบบนี้อาจจะลดทิฐิลงมาหน่อยลดดาบลงมานะอย่าตั้งดาบเยอะเนี่ยความคิดตัวเองการมั่นใจในตัวเองเป็นเรื่องดีแต่ถ้ามั่นใจมากไปมันจะกลายเป็นดื้อ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ดีอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องปรับปรุงนิดเดียวคือลดความดื้อลงมาหน่อยแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ดื้ออะไรโอเคนั่นแปลว่าคุณทำตัวดีอยู่แล้วอันนี้ก็คือพลังงานตามหน้าไพ่เท่านั้นไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้แต่ถ้าตรงลดความดื้อลงด่วนเลยครับเรื่องอื่นดีอยู่แล้วนะครับสบายใจได้ The World มาไม่ต้องทายกันมากไม่ต้องพูดกันยืดยาวเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแล้วแล้วคุณก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาแล้วเช่นกันความรักความสัมพันธ์ของคุณกองที่3เดือนหน้านี้ถือว่าดีถึงดีมากครับผมสบายใจได้ครับ โอเคครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะดวงใครก็ดวงใครนะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับมีเป็นร้อยเลยนะครับ วิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารอื่นๆการดูดวงแบบอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ